ครับ สวัสดีครับ กับบรรยากาศยามเย็นนะครับ แบบเกษตรผสมผสานครับ อันนี้เป็นไก่ไฮบริดนะครับผม ที่ผมได้ซื้อมานะครับ มีอยู่5ตัวครับ เป็นไก่ไข่อารมณ์ดีนะครับผม ดูครับ มันออกหากินหญ้ากัน อันนี้คือคอกของเขาครับ ขนาดเล็กนะครับ พอเพียงครับ เราไม่ได้ทำใหญ่ทำโตมากนะครับ นี่ครับ นี่จะเป็นคอกของเขานะครับ ไอ้ที่เห็นสีเขียวๆก็คือแหนแดงครับผม ผมไม่กินแหนแดงเป็นอาหารเสริมด้วยนะครับ อันนี้ครับ ส่วนคอกนี้ก็จะเป็นคอกพ่อพันธุ์แม่พันธุ์ผมนะครับ อันนี้เป็นพันธุ์ตัวผู้รถแดงครับผม2ตัวกับตัวเมียไฮบริดนะครับ ซึ่งผมจะทำการผสมพันธุ์2ตัวนี้ครับ อันนี้ครับ สังเกตดูงอนครับ รถแดงจะสีเข้มนะครับ ตัวเมียจะเป็นไฮบริดนะครับผม2ตัวนี้ครับ นี่ครับ ผมจะพาไปดู3ตัวข้างหน้านะครับ นี่ครับ พาออกมาเดินเล่นครับตอนเย็นนะครับผม กับสวนพอเพียงอยู่หลังบ้านนะครับ อันนี้ครับ เดี๋ยวผมจะพาไปดูแหนแดงที่ผมเพาะไว้นะครับ นี่ครับ นี่จะเป็นแหนแดงนะครับ นี่คืออาหารเสริมของไก่นะครับผม ผมทำไว้5บ่อนะครับ นี่ครับ อันนี้เป็นพันธุ์พื้นเมืองนะครับผม แหนแดง นี่ครับ ดูครับ อันนี้โปรตีนสูงมากครับผม ซึ่งเป็นอาหารไก่ไข่ได้เลยนะครับ ขยายพันธุ์ได้เร็วมากครับ บ่อขนาดนี้นะครับ ประมาณ3วันได้กินครั้งหนึ่งนะครับ แป๊บเดียวนะครับ อันนี้ครับ นี่จะเป็นหลังบ้านผมนะครับ นี่คอกไก่ นี่ครับ ดูเขามา คุ้ยเขี่ยในสวนผักของเราครับ นี่ก็จะเป็นสวนกล้วยนะครับ ปลูกไว้หลังบ้าน นี่ครับ พืชผัก หลังบ้าน นี่ครับ นี่จะเป็นกล้วยหอมนะครับ